2ตัว มีตัวไหลหรือเปล่าโอเคสวยเลยแบบนี้ มาผมน่าจะได้กำไรสัก 200-300 ก็น่าจะพอแล้วนะทุกคนไม่ไหวว่ะ โอ้โห big win ดิทุกคน แม่ มาแล้วนะฮะเท่าไหร่นะครับทุกคน mega win ไปดิทุกคนเจ็ดแค่ 1,800 บาทครับผม กำไรมาเรียบร้อยนะฮะโอเค เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะผมได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง SK นะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ที่ตัวเกม Emoji Riches นั่นเองนะฮะวันนี้จะมาเล่นในทุน 1,000 บาทนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคน สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะทุกคน มาปรับ bet ก่อนแล้วกันสัก12 บาทแล้วกัน bet 12 บาทนะทุกคน ไปยาวๆครับผมวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะเพราะว่าเล่นไปรอบแรกก็ไม่ได้อะไรเลยนะเกมนี้นะทุกคน โห ยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม มาแล้วครับผม โอเคคูณ2ไปครับผม 4.80 สตางค์ครับผม มาดีรอบนี้โอ้โห ไหลอีกหรือเปล่าทุกคนมาดูกันสวย โอเคสวยเลย มาดีครับผม โอเคคูณ4ไปนะฮะ57 บาทเองเหรอเพื่อนโอเคก็ถือว่ายังได้อยู่นะฮะ มายังไงเพื่อน โอเคจบไปที่3 บาทฮะ มีโตมาครับผม มาดิทุกคน มาดิครับยังไง โอเคคูณ4ไปครับผม48 บาทนะทุกคน เรื่อยๆไปครับผม มารอบนี้ขี้มาทุกคน ยังไงวะเพื่อนไม่ไหลเลยนะฮะโอ้โห เดี๋ยวรอบนี้ขอเพิ่ม bet ก่อนแล้วกันทุกคนสัก bet 20ลองดู ยังไงครับผม ยังไงครับผม ไหลไป คูณ4ไปท่านผู้ชมมาดิ136 บาททุกคนบวกกันไปนะฮะ มา สวยเลยแบบนี้สวยเลยครับผม16 บาทนั่นเองนะครับผม scatter โอเค ระเบิดมาอีกหนึ่งลูกทุกคน อ้าวไหลอีกครับผม โอเคคูณ2ไปนะฮะ32 บาทว่ะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือ777ครับผมตอง7นะฮะ <laughs> ไหลไม่ตรงว่ะ scatter ก็ยังไม่เห็นมาเลยนะทุกคน โอ้ย600แล้วว่ะ เกมอย่างแข็งอย่างเกลือเลย มาดิ มาดิเพื่อนๆยังไง มาดิเพื่อนๆวายก็มาอีกหนึ่งตัว เอาดิเอาดิทุกคน มาดิครับ84 บาทครับทุกคน โอ้ยวาย3ตัวมาดิเพื่อนๆต่อหรือเปล่านะครับโอ้โห scatter อีกหนึ่ง ยังไงโอ้โหไหลไหลครับผมไหลไปดิทุกคน เอาอีกโอเค6คูณ30ครับผม180 บาทนะฮะ มา ก็เรื่อยๆนะครับผมเรื่อยๆ ยังไงท่านผู้ชมรอบนี้ โอเคขี้มานะฮะ <laughs> โอเคสวย สวยดีครับแบบนี้ยังไงทุกคน เอาไหลอีกครับผมต่อเนื่อง โอเค4คูณ32บอกอีกแล้วทุกคน128 บาทครับผม สำหรับใครที่สนใจนะอยากจะลองเล่นนะทุกคนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ โอ้โหเรียงสวยๆไปเลยทุกคนเอาอีกครับผม ไม่ต่อนะทุกคน44 บาทครับผม ผ่านไปแล้ว5 นาทียังไม่เห็น scatter มาเลย <laughs> โอ้โห มา โอเค สวยไหลอีกแล้วเพื่อนยังไงวะ4คูณ36ครับผม144 บาทนะฮะเริ่มจะตามทุนคืนมาได้แล้วนะทุกคน มา ถ้าแตกบ่อยๆก็ได้อยู่นะทุกคนมาดิ แม่ได้ยากจริงกับเกมนี้กำไรนะทุกคน เดี๋ยวจะลองเพิ่มเบ็ดขึ้นอีกสัก เท่าไหร่ดีวะเพิ่มสักเป็น40แล้วกันลองดูดิเบ็ด40มายังไงสวยไหลอยู่16 บาทเองเหรอเพื่อน ยังไงครับทุกคนรอบนี้ อ้าวไหลอยู่ได้อยู่นะทุกคนมาดิขี้สวย เอายังไง scatter อีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม one mode แล้วฮะ โอ้โหถ้าเข้าไป40นี่สวยเลยนะทุกคน เอ้ยยังไงเพื่อน โอ้โห โคตรเสียดายเลย304 บาทนั่นเอง แม่งไม่มาให้อีกหนึ่งตัวว่ะ เข้ายากจริงเพื่อน เอาไหลอีกขอวายหนึ่งตัวไป สวย64คูณ2ไป128 บาทนะครับผม เกมนี้ก็กินยากอยู่นะทุกคน เอาวายมาอีก2ตัว มีตัวไหลหรือเปล่าโอเคสวยเลยแบบนี้ มาผมน่าจะได้กำไรสัก200-300ก็น่าจะพอแล้วนะทุกคนไม่ไหวว่ะ โอ้โห big win ดิทุกคน แม่ มาแล้วนะฮะเท่าไหร่นะครับทุกคน mega win ไปดิทุกคนเจ็ดแค่ 1,800 บาทครับผม กำไรมาเรียบร้อยนะฮะโอเค เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะผมได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนได้ยากจริงนะเล่นต่อผมว่า กำไรหายแน่นอนนะครับแค่คลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิก ลิงก์ที่ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะทุกคนสวัสดีครับ